เคยสงสัยไหมครับว่า เอ่อทำไมบางทีในที่ทำงานเนี่ย คนที่ดูเก่งๆ โดดเด่นทำงานดี กลับกลายเป็นเป้าสายตาหรือบางทีก็ เอ่อถึงขั้นโดนกลั่นแกล้งไปเลย มันดูแปลกๆนะครับ แต่ก็มีอยู่จริง วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ จากบทความ กลั่นแกล้งคนเก่ง เหตุผลและทางออกที่ชี้ว่า เออ ความเก่งของเราเนี่ย อาจจะไปสะกิดใครบางคนได้แบบไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจที่มาที่ไป ว่าทำไมความเก่งมันถึงกลายเป็นเรื่องขึ้นมาได้ บทความนี้เขาให้เหตุผลไว้ตั้ง แปด ข้อนะครับ ซึ่งพอมาดูรวมๆกัน เออ มันก็น่าคิดนะ
ค่ะ มันสะท้อนอะไรหลายอย่างในองค์กรเลยนะคะ
ใช่ครับ ลองมาดูกันทีละกลุ่มเหตุผลไหมครับ เริ่มจากเรื่องที่ว่า เออ เด่นเกินไปก่อนเลย
ได้เลยค่ะ ประเด็นแรกที่บทความพูดถึงก็คือ เก่งเกินหน้าเกินตา อันนี้ค่อนข้างตรงตัวเลยนะคะ คือพอเราทำผลงานได้ดี มันอาจจะทำให้เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่หัวหน้าเอง รู้สึกว่า เอ๊ะ ถูกเปรียบเทียบหรือเปล่า หรือกลัวตัวเองจะดูไม่ดีไป
อ๋อ ครับครับ
แล้วมันก็ไปโยงกับอีกข้อคือการกลายเป็นภัยต่อคนที่ไร้ผลงานนะคะ เพราะคนเก่งมักจะทำให้เห็นชัดเลยว่ามาตรฐานงานที่ดีมันคืออะไร ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไปกระทบคนที่เอ่ออาจจะไม่ได้ทุ่มเทเท่างานเท่าไหร่
ถูกใจครับ เหมือนไปเปิดแผลเขานิด
ใช่ค่ะ แล้วบางทียังไปถึงขั้นเขย่าระบบที่เคยนิ่งด้วยนะคะ เช่น พอเราเสนอวิธีใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิม คนที่ชินกับแบบเก่าๆ เขาก็อาจจะรู้สึกว่าแบบไม่มั่นคงไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนี้
ๆ อืม พอฟังแบบนี้เหมือนความเก่งเฉยๆเนี่ยกลายเป็นตัวไปท้าทายอะไรเดิมๆ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วยังมีอีกกลุ่มเหตุผลใช่ไหมครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อการเข้าสังคมหรือการเมืองในออฟฟิศอะไรทำนองนั้น
ใช่เลยค่ะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน บทความพูดถึงการที่คนเก่งบางคนอาจจะถูกมองว่าไม่ใช่พวกเดียวกัน คือไม่ได้อยู่ในกลุ่มอำนาจ หรืออาจจะไม่ยอมเล่นเกมใต้โต๊ะ มุ่งแต่งาน ไม่เล่นพรรคเล่นพวก ไม่สร้างเส้นสาย
ครับ
ซึ่งในบางองค์กรเนี่ย การไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวตรงนี้ก็อาจจะทำให้ดูเป็นคนนอก หรือเอ่อถูกกันออกไปได้ง่าย
อือหือ
เรื่องนี้มันก็อาจจะเชื่อมไปถึงข้อที่ว่า พูดตรงเกินไปด้วยนะคะ คนเก่งๆ มักจะมั่นใจ กล้าพูด กล้าแสดงความเห็นตรงๆ แต่ในบางวัฒนธรรมองค์กร การพูดตรงไปอาจจะถูกมองว่า เอ๊ะ แข็งกระด้างไปหรือเปล่า ไม่ประนีประนอมเลย กลายเป็นสร้างศัตรูแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวไป
โห น่าสนใจมากครับ แสดงว่าปัจจัยมันไม่ได้มีแค่เรื่องความสามารถล้วนๆ แต่มีเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องอำนาจในองค์กรมาเกี่ยวด้วยเยอะเลย
ใช่ค่ะ ซับซ้อนกว่าที่คิด
แล้วมีประเด็นไหนอีกครับที่บทความเขาเน้น
มีอีกสองข้อที่เกี่ยวเกี่ยวกันค่ะ คือเรื่องที่คนเก่งมักจะได้รับคำชมมากเกินไป อันนี้ฟังดูเหมือนจะดีนะคะ
ๆ ครับ ใครๆ ก็อยากได้คำชม
แต่ในความเป็นจริงค่ะ การได้รับคำชมบ่อยๆ มันไปกระตุ้นความอิจฉาของคนอื่นได้ง่ายมากเลย และพอคนเก่งเริ่มได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจจะเริ่มมีอิทธิพลต่อผู้อื่นมากขึ้น เช่น มีคนเชื่อถือ มีคนคล้อยตามความคิดเห็น ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่อาจจะถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อผู้มีอำนาจเดิม หรือคนที่เคยมีบทบาทนำในองค์กรอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจเลยครับ พอเอาเหตุผลทั้ง แปด ข้อมาร้อยเรียงกัน เออ มันเห็นภาพชัดขึ้นเลยนะครับว่า ไอ้ปัญหาการกลั่นแกล้งคนเก่งเนี่ย จริง ๆ แล้วรากมันมาจากไหน สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมามันบอกอะไรกับเราบ้างครับ ในภาพรวม
สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่บทความพยายามจะสื่อ แล้วก็คิดว่าเป็นหัวใจหลักเลยก็คือ การที่เราถูกกลั่นแกล้งในลักษณะนี้เนี่ย บ่อยครั้งมันไม่ได้แปลว่าเราทำอะไรผิดหรือเราไม่ดีพอนะคะ แต่มันเป็นกระจกสะท้อนความรู้สึกไม่มั่นคง ความกลัว หรือแม้กระทั่งความอิจฉาของคนอื่นมากกว่า หรือบางทีก็เป็นเพราะความสามารถของเรามันดันไปกระทบโครงสร้างอำนาจ หรือระบบเดิมๆที่เขาคุ้นเคยอยู่
ครับ
พูดง่ายๆก็คือบางทีเราอาจจะดีเกินไป หรือเก่งเกินไปในสายตาของคนที่ไม่พร้อมจะรับการเปลี่ยนแปลง หรือรู้สึกว่าเราเป็นภัยคุกคามต่อสถานะเขานั่นแหละค่ะ
เป็นมุมมองที่เอ่อช่วยให้คนที่อาจจะกำลังเจออะไรแบบนี้อยู่ รู้สึกใจชื้นขึ้นได้เยอะเลยนะครับว่าจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่ความผิดเราเสมอไป
ใช่ค่ะ การเข้าใจกลไกพวกนี้มันช่วยให้เรามองสถานการณ์ในที่ทำงานได้แบบเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ตระหนักว่าพฤติกรรมแย่ๆพวกนั้นน่ะ มันมักจะมีรากมาจากความกลัว ความไม่มั่นคงของอีกฝ่าย ซึ่งบทความก็ให้กำลังใจดีมากเลยนะคะ เขาบอกว่าเก่งแล้วโดนกลั่นแกล้ง จงเก่งต่อไป
อืม ชอบจังครับ
เพราะสุดท้ายแล้วค่ะ การพัฒนาตัวเองเนี่ยแหละ ที่จะพาเราก้าวไปข้างหน้า ส่วนคนที่ไม่ปรับตัวเขาก็จะอยู่ที่เดิม
จริงครับ
แล้วเรื่องนี้ก็นำไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้นที่น่าคิดต่อนะคะ คือแล้วองค์กรล่ะ ควรจะทำยังไงที่จะสร้างวัฒนธรรมที่แบบส่งเสริมคนเก่งจริง ๆ ให้เขารู้สึกปลอดภัย ได้รับการยอมรับ แทนที่จะปล่อยให้ความกลัวพวกนี้มันมาบั่นทอนบรรยากาศ แล้วในมุมของคนเก่งเองล่ะ เราจะรักษาพลังใจความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปได้ยังไง ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่อาจจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
ครับ
อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้ลองกลับไปคิดกันดูต่อนะคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากจริง ๆ ครับสำหรับทั้งองค์กรแล้วก็ตัวบุคคลเลย